ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับโมเดลของสมองค่ะ ซึ่งสมองของคนเรานะคะมีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ ส่วนแรกนะคะนั่นก็คือสมองส่วนสีเหลืองค่ะ เราเรียกว่า frontal ค่ะ สมองส่วนที่2นะคะเป็นสีส้มนะคะเราเรียกว่า parietal ค่ะ และสมองส่วนที่3นะคะเป็นส่วนของสีน้ำเงินนะคะเราเรียกว่า occipital ค่ะ สมองส่วนต่อไปนะคะสมองส่วนสีแดงเราเรียกว่า cerebellum ค่ะ และด้านล่างนี้นะคะเราเรียกว่าก้านสมองนะคะซึ่งจะอยู่ด้านใต้นี้นะคะ ส่วนต่อมาค่ะนั่นก็คือสมองส่วนสีเขียวค่ะ temporal นะคะและสมองด้านหน้านะคะเราเรียกทั้งหมดว่า cerebrum นั่นเองค่ะ ค่ะสมองส่วนแรกนะคะนั่นก็คือ parietal ค่ะ เป็นสมองนะคะที่มีหน้าที่เกี่ยวกับในด้านของการคิดในระดับสูงนะคะ มีการคำนวณ การมองเห็น การใช้ภาษา และก็ดนตรีนั่นเองค่ะ สมองส่วนที่2นะคะนั่นก็คือ occipital ค่ะ occipital นะคะเป็นสมองส่วนหน้าค่ะทำงานเกี่ยวกับการรับรู้ภาพต่างๆนะคะ ส่วนต่อมานั่นก็คือ cerebellum ค่ะ cerebellum นะคะเป็นสมองส่วนน้อยค่ะทำหน้าที่เกี่ยวกับวิถีของประสาทต่างๆนะคะที่ทำให้ร่างกายของเรามีการเคลื่อนไหวได้อย่างละเอียด เมื่อนำเข้ามานะคะเราก็ใช้สมองส่วนนี้ในการประสานต่างๆนะคะเพื่อที่จะส่งออกไปค่ะ และส่วนต่อมานะคะนั่นก็คือก้านสมองนั่นเองค่ะก้านสมองนะคะเป็นส่วนที่เล็กที่สุดนะคะและเป็นการประสานนะคะเชื่อมโยงประสาทส่วนน้อยสมองส่วนน้อยกับส่วนใหญ่เข้าด้วยกันนะคะเป็นศูนย์รวมของการหายใจการไหลเวียนของโลหิตของคนเรานั่นเองค่ะ
ในส่วนต่อมานะครับก็คือ temporal temporal คือส่วนสีเขียวนี้นะครับทำหน้าที่ในการ รับรู้เสียง ความจำ และการตีความทางด้านภาษา frontal คือสมองส่วนหน้าสีเหลืองนี้นะครับทำหน้าที่ในการตัดสินใจ การใช้เหตุผล การวางแผน และการควบคุมทางการเคลื่อนไหวของเราครับ cerebrum ครับคือสมองส่วนบนสุดตรงนี้นะครับ และมีขนาดใหญ่สุด ซึ่งจะมีน้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ85% ของน้ำหนักสมองทั้งหมดครับ
1. การไม่รับประทานอาหารเช้า จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ เป็นสาเหตุให้อาหารไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ทำให้สมองเสื่อม 2. การรับประทานอาหารมากเกินไป จะทำให้หลอดเลือดแดงในสมองแข็งตัว เป็นสาเหตุให้เกิดเป็นโรคความจำสั้น 3. กินของหวานมากเกินไป จะไปขัดขวางการดูดกลืนโปรตีน และสารอาหารที่เป็นประโยชน์ เป็นสาเหตุของการขาดสารอาหาร และขัดขวางการพัฒนาสมอง 4. มลภาวะ การสูดอากาศที่เป็นมลภาวะ จะทำให้ออกซิเจนในสมองมีน้อย ส่งผลให้ประสิทธิภาพของสมองลดลง 5. การอดนอนเป็นเวลานานจะทำให้เซลล์ของสมองตายได้ 6. การนอนคลุมโปง เป็นการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ให้มากขึ้น และลดออกซิเจน ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของสมองลดลง 7. ใช้สมองในขณะที่ไม่สบาย ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของสมองลดลง 8. ขาดการใช้ความคิดการฝึกฝน ก็จะทำให้สมองฝ่อ 9. การสูบบุหรี่ทำให้เป็นโรคอัลไซเมอร์ และ 10. สมองประกอบไปด้วยน้ำ 85% เซลล์ของสมองก็เหมือนต้นไม้ ที่ต้องการน้ำหล่อเลี้ยง ถ้าไม่มีน้ำ ต้นไม้ก็เหี่ยว ถ้าไม่อยากให้เซลล์สมองเหี่ยว ซึ่งส่งผลให้การส่งข้อมูลช้า กลายเป็นคนคิดช้าหรือคิดไม่ค่อยออก แต่ละวันจึงควรดื่มน้ำบ่อยๆ 8 แก้วขึ้นไป